ลา <laughs> ตกปลาให้ดูเลย ปลาแช่แข็งไม่สดนะทุกคน มันสดอยู่ในช่องแช่แข็งนะ มันไม่ได้สดแบบว่าเขาไปหว่านแหมาอย่างนี้ไม่ใช่นะ อันนี้สดจากช่องแช่แข็ง
มาจ้า มากินข้าวกันทุกคน นี่แหละจ้ะเมนูวันนี้จ้ะทุกคน ส้มตำ ผักคะน้าเก็บมาจากสวน ไข่ต้ม ผักเสี้ยนดองจ้า ส่วนนี้ก็ยอด ดอกคะน้า ดอกคะน้าจ้ะนะ คะน้าฝรั่งอะจ้ะ จอยนึ่ง อันนี้ก็กวางตุ้งกับคะน้าไทยจ้ะ ที่จอยปลูกเองเนาะ ก็นึ่ง แล้วก็พริกผง แล้วก็ปลานิลจ้ะ นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้ะทุกคน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้ะ มากินข้าวด้วยกัน อย่างที่เห็นนะจ๊ะนะ ส้มตำเพื่อนๆ ส้มตำหัวสวีท วันนี้แดดไม่มี ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ออกมานั่งกินข้างนอก เพราะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นฉากหลัง ฉากหลังที่จอยนั่งกินอยู่เพื่อนๆ ถ้าแดดมันแรงจะมองไม่ค่อยชัดนะ จะบอกไว้ก่อน อันนี้ฉากหลังก็เลยแบบสดใสหน่อยจ้ะทุกคน ตำหัวสวีท ผักในสวนจ้ะ วันนี้เพื่อนบ้านไม่อยู่ อุ้ยสะใจมากเลย เห็นเดินออกไปละ ขอคุยเด้อ พวกจอยจะใช้หัวสวีทแทนมะละกอจ้ะ เพราะว่ามันถูก ถ้าช่วงไหนมีเงินมากหน่อยก็จะลงทุนซื้อมะละกอจ้ะ อือหือ ปลิวว่อนๆเลย ลมแรง ฝนตกบ่อย มาจ้ะทุกคน ให้ดูมุมบรรยากาศด้านหลังนี่แหละ สามีไม่กินนะเพื่อนๆนะ เมนูพวกเนี้ยเขาไม่กินหรอก มีแต่จอยเนี่ยแหละ ลูกสาวจอยกินอยู่จ้ะ ลูกสาวจอยเขากินอยู่ เขาชอบอยู่เมนูอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาไปทำงานจ้ะนะ ทำงาน จอยไปทำงานตอนบ่าย สามีกับลูกไปทำงานตอนเช้า ก็เลยแบบว่ากินข้าวไม่ตรงกันนะคะทุกคน อธิบายให้เข้าใจหมดแล้วเนาะ <laughs> วัวก็ไม่เข้าใจ มาละ เริ่มปอยลงมาแล้วฝนก็ อร่อยเพื่อนๆ ผักเสี้ยนดอง ทำเอง กรอบ จอยเป็นคนขาดอาหารไทยไม่ได้จ้ะ มาอยู่อังกฤษ 20 กว่าปีก็อาหารไทยตลอด สวยนะดอกไม้นะ สวยดิ ด้านหลังนะ ปิกนก ปิกนิก ปิกนกอีกอะ ปิกนิกนอกบ้าน <laughs> ปิกนก มาเด้อ มาเด้อ ทุกคน อร่อย พอปลูกมาก็ได้กินอย่างนี้แหละจ้ะ พวกผักอะ ซื้อเขาก็แพง คะน้าปลูกเองอย่างเงี้ย กินสดๆ มันไม่ขมนะ มันกรอบ มันหวานจ้ะ เพราะว่ามันยังไม่แก่ไง ถ้าแก่มามันก็จะออกขมๆ น่ะ ขอโทษขออภัย ใช้มือเลย กินแบบอีสานบ้านเราจ้ะ บางทีอะจอยมานั่งปูเสื่อกินอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน บางทีก็นั่งกินบนโต๊ะมั่ง แล้วแต่อารมณ์อะจ้ะ บางทีอยากจะนั่งตรงไหนก็นั่งอะ เพราะมันเป็นสถานที่บ้านเราเนาะ เราไม่ได้ไปนั่งกินที่อื่นอะจ้ะทุกคน เรานั่งกินภายในรั้วบ้านเรานะ ก็เลยไม่อายใครจ้ะ ฝรั่งอยากจะมองก็ปล่อยให้เขามองไป มาเด้อ ตกลงเนี่ย มันจะตกให้ได้ใช่ไหมเนี่ยฝนเนี่ยฮะ โปรยไปสักพักมันก็หยุด ไม่รู้มันหน้าอะไรเพื่อนๆ ปีนี้ฝนตกคักขนาด ตกแบบไม่หยุด ไม่ลืมหูลืมตา ตกทุกวัน บางท่านก็บอกว่าฝนตกก็ดีแล้วค่ะ มันไม่ดีจ้ะ มันตกทุกวันเกิน ทำอะไรไม่ได้ ตกบ่อยไม่ดี สามีจอยอะไปทำงานไม่ได้ เพชรก็ตกไม่ได้ จอยก็ไปทำสวนไม่ได้ การฝนตกทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนี่ไม่ลืนหูลืนตานี่มันไม่ได้ มันแบบ มันไม่ดีนะทุกคน แต่ว่าไปตกที่อื่นมั่งนะ ไปตกตรงที่เขาอยากให้ตกอะ ตามเมืองไทยอย่างเงี้ย เมืองไทยบอกว่าแล้ง แล้ง แล้งก็ให้ไปตกตรงนั้น ตรงนั้นมั่ง เขาจะได้ปลูกข้าว ปลูกข้าว ปลูกนู่นปลูกนี่ได้เพื่อนๆ ไอ้ตรงไหนแล้งๆ ไม่ไปตกอะ มันจะตกกับตรงที่แบบประเทศที่แบบว่าไม่อยากให้ตกเนี่ย มันตกมากเกินไปแล้วไง มันตกดีเกิน ดีเกินที่แบบเราอยากจะให้มันตกอะนะ พูดถึงอะเนาะ กรอบ ลมด้วยนะเนี่ย <laughs> ลม เด้อทุกคน ปลานี่จอยก็ซื้อมาจากเมืองลีดจ้ะทุกคน ปลานิลอะค่อนข้างแพง ปลานิลก็ของไทยเรานั่นแหละจ้ะ นะ ของไทยของประเทศแถบเอเชียจ้ะทุกคน ก้านคะน้าก็ติดปาก ทีนี้ ทั้งมือทั้งช้อน ทีนี้เพื่อนๆ ไม่เป็นไรหรอก กินแบบเรียลไลฟ์เนาะ ชีวิตจริงเนี้ยแหละ กินที่บ้านตัวเองทุกคน อะไรมากมาย ซีเรียสอะไรมากมาย ถ้าไปกินกับเพื่อนฝูงร้านอาหารก็ต้องใช้ช้อนกลางแหละ ผักเสี้ยนจ้ะ ที่ดองเอง ก็มีคนจองแล้วจ้ะนะ มีคนจองแล้ว ที่ว่าจอยบอกว่าจอยจะขาย จะขายอะ เปรี้ยวเดียว เสื้อกับสีเข้ากับสวนหลังบ้านเนาะ <laughs> เข้ากันมากเลยเนาะ มาเด้อ พริกเอาออก เนี่ย ให้ได้ยินเสียงกรอบเอา หัวสลิดก็กรอบ คะน้าก็กรอบ ผักเสี้ยนก็กรอบ บางท่านจะถามเนาะ ทำไมไม่นั่งกินในบ้าน จอยจะตอบไว้ในคลิปนี้เลยเด้อจ้ะ อยากให้เพื่อนๆ ได้เห็นฉากหลัง นั่งได้จ้ะในบ้านแต่ไม่ถ่ายคลิป มันเบื่อแล้วไง มุมเดิมๆ อย่างเงี้ย อยากเปลี่ยนบรรยากาศ นั่งตรงนี้มั่ง ตรงนั้นมั่ง ตรงนู้นมั่ง มุมนั้นมุมนี้ ให้รอบสวนนี่แหละ ภายในบ้านก็นั่งแล้ว คลิปเดิมๆ น่าเบื่อ ไม่มีสีสันไง ก็เลยมานั่งถ่ายตรงนี้แหละจ้ะ เบื้องหลังให้มันสวยๆ เบื้องหลังให้มันสวยๆ กว่าคนกินเนี่ยจ้ะ คนดูจะได้ดูเพลินตาเพื่อนๆ จอยจะไม่ได้พูดมีสาระอะไร เพื่อนๆ จะได้ดูดอกไม้ ดูเสียงกรอบของผักไปเนาะ ฟังเสียงกรอบ ดูดอกไม้ ฟังเสียงกรอบของผักไปเนาะ มาจ้ะ ตกปลา <laughs> ตกปลาให้ดูเลย ปลาแช่แข็งไม่สดนะทุกคน มันสดอยู่ในช่องแช่แข็งนะ มันไม่ได้สดแบบว่าเขาไปหว่านแหมาอย่างนี้ไม่ใช่นะ อันนี้สดจากช่องแช่แข็ง อืออยู่เนี่ย อีกคำหนึ่งก็ขอตัวลาคลิปนะจ๊ะทุกคนจ๋า ค้างให้ดูด้วย อีกคำหนึ่ง จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย